หูแล้วใช้สารเคมีกับปุ๋ยเคมีเท่าที่จำเป็น เท่าที่จำเป็นเหลือ100,000จะดีไหม
ดี
นี่เริ่มเปิดใจก็แล้วข้อที่2นะครับสามารถลดสารเคมีได้หลายตัว สามารถลดสารเคมีได้หลายตัวยกตัวอย่าง ยาจับใบ ฮอร์โมนสาหร่ายปุ๋ยเกล็ดคีเลตน้ำตาลทางด่วน สามารถลดได้เยอะมากและปุ๋ยเคมีทางดินลดได้ครึ่งหนึ่งด้วย นี่คือเขาไม่ต้องใช้หลายตัวเพราะมันสามารถอยู่ในคู่หูมหัศจรรย์อยู่แล้วทีนี้มันอยู่อย่างไรสำหรับชุดคู่หูมหัศจรรย์ตัวนี้มันใช้ได้ทุกช่วงเลยไม่ว่าช่วงที่เก็บเกี่ยวแล้วฟื้นต้นนะครับเรียกล่าแก้สารก็ใช้ได้แล้วยังสามารถทำใบหนึ่งทำใบสองทำใบสามก็ใช้ได้ สามารถที่จะนะครับทำดอกได้ ขยายลูกขยายภูได้สรุปแล้วชุดคู่หูสามารถใช้ได้ทั้งปี ถ้าหากว่าเรามีผลิตภัณฑ์ไหนก็แล้วแต่ที่พี่น้องเกษตรกรสามารถใช้ได้ทั้งปีถือว่าดีไหมครับ
ดี
แล้วที่สำคัญ